เดี๋ยว
อะไร
ระวังนะว่ะ
ที่ราชบุรีนะคะคุณผู้ชม
ได้ค่ะ
ได้ได้
เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
โดน โดน
อืม
ดัก โอ้โห
พี่นัทไม่ไหวนะแบบเนี้ย
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
นัทไม่ไหวนะแบบเนี้ย
หมดแล้ว
เสียงดังเฉยๆไม่ได้สวยเลย
ขึ้นมา เดี๋ยว
ไม่ใช่
ที่นี่ราชบุรีนะคะทุกท่าน โอ้โห ที่นู้นสวยมาก เสียงดังสนั่นหวั่นไหว พี่นัทกับน้องสาวนะคะ เล่นพลุเล็กๆอยู่ตรงนี้
ได้
หมดแล้ว โอ้โห ที่อื่นเขาอลังมาก ของเรามืดตื้อ
ดังเหรอ
ไม่ดัง
โอ้โห ไฟของความช่วยเหลือ
เนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้
ระว่าง
เดี๋ยวไว้ก่อนที่
เหรอมันดังอ่ะ
<laughs> ดูเดี๋ยว
หมดแล้ว
เรื่องระแวง
แหวงมากเลย เอ้าหมด หมดแล้วอ่ะ มีแต่
มืดมากเลย
พูดอีก
อื้อฮือ ที่เสียงดัง
อย่างเงี้ย <laughs> สว่างมาก
พี่นัทยุงเยอะอะ
มันหมุนได้ด้วยใช่ไหม
ดีไม่อยู่ใกล้
หมดแล้วจ้าอ่ะ
ถือไหม
แม่ถือเปล่า
อืม ไม่เอาค่ะ
อ่ะถือให้สองคน ให้ผมก่อนเลย
แล้วไม่ชวนป่ามาดูอ่ะพี่นัท
หลานหลับ
อืม หลับได้ไงอ่ะ
หมดดงดงดง โอ้โหสวยมาก สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้รวยๆ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้รวยรวยรวยขอให้ Wiphavan รวยรวยค่ะ
มีสุขภาพแข็งแรงด้วย
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
หมดแล้วเหรอ
ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวมันกระเด็น เนี่ยหันไปให้ถูกทางนะ
หมดแล้ว
อื
อ่ะพี่วันจับ
ม ไม่เอาค่ะ แค่เนี้ย
แค่นี้แหละ จะได้ว่าเล่นด้วย
ได้ น่า น่าจะเก็บให้หลานดูมั่ง หมด
<laughs>
จ้ะ เขาปล่อยของแล้ว
ระวัง
ถ่ายรูปให้ด้วยนะอ่าหมดแล้ว
หมดแล้ว อืม หมดยัง
เหลืออีกสองอัน อ่ะ
อืมไม่แล้วแป๊บนึงถ่ายมันก่อน